ที่เขาพูดมาก็คือค่าฝึก6ล้านเหรียญ
จริงนะ
น่าจะจริงน่าจะจริงน่าจะจริงนะครับคนเข้าใจผิดเยอะก็คือเวลาเราพูดถึงค่าฝึกเนี่ย ไม่ใช่ค่าเครื่องที่เอามาฝึก
อ่าโอเค
คือไม่ใช่ว่านิกบอกผมว่าค่าฝึก200ล้านบาท ไม่ใช่ว่าไปซื้อเครื่องมา200ล้าน แล้วมาฝึก แต่เป็นค่าเช่าคลาวด์200ล้าน สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Tech Forward กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นตอนแรกของปี 2025 ของเรานะครับผม ในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราผ่านปีแรกมาซึ่งปกติก็จะเป็นช่วงที่เงียบๆช่วงต้นปีฝรั่งยังไม่เริ่มทำงานนะครับปรากฏว่าปีนี้มีเรื่องร้อนแรง
มาก
หลายอย่างนะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็คือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ตัวใหม่
เพราะคนสุมไฟไม่ใช่ฝรั่งแต่เป็นเอเชีย
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือปัญญาประดิษฐ์ที่ชื่อว่า DeepSeek หลายคนคงได้ฟังข่าวเรื่องนี้มาเยอะหลายที่แล้วกว่าวิดีโอนี้จะออกเพราะฉะนั้นแล้วเราคงไม่ได้มาคุยกันเรื่องประเด็นที่ว่ามันมีเป็นอะไรบ้างกันมากนักนะครับอาจจะมีเกริ่นนำนิดหน่อยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ลงลึกกันนิดหนึ่งนะครับเช่นว่าโอเคบริษัทเขาเป็นใคร
ครับ ครับ อืม
ครับผมเรื่องที่2คือโมเดลที่เขาโชว์ขึ้นมาเนี่ยมันเทพแค่ไหน
ใช่
ครับผมกับเรื่องสุดท้ายคือเราตื่นเต้นกันเพราะอะไรกันบ้างนะครับเป็นการวิเคราะห์ย้อนหลังของโมเดลตัวนี้นะครับ
ครับ
ช่วงแรกนะครับผมเล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึงนะครับว่า DeepSeek เป็นใครนะครับ ผมว่าเหตุการณ์ในตอนนี้คล้ายๆกับสมัย ChatGPT
ครับ
คือในคนในวงการเนี่ยจะรู้จักบริษัท OpenAI อยู่พักหนึ่งแล้วเขามีงานวิจัยโน่นนี่นั่นแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ย ไม่รู้จัก มันไม่เกี่ยวกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับงานวิจัยแบบตี paper ลงเว็บ arXiv แล้วไงต่อฉันไม่เกี่ยวกับฉันเลยครับ
Paper คืออะไรอันเนี้ย
ใช่ไหมนาทีที่มันกลายเป็นเว็บ ChatGPT ปุ๊บทุกคนบอกโอ้นี่แหละมันคือความตื่นเต้นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แบบ มันแตะ commercial ที่ทุกคนลองใช้ได้
DeepSeek ก็คล้ายๆกันนะครับเป็นบริษัทผมว่าเป็นบริษัท กลุ่มเดียวกันเลย
อืม
ครับบริษัทในกลุ่มผู้พัฒนา AI ของตัวเองนะครับโดยที่ความโดดเด่นก็คือเพิ่งเปิด
อืม
ครับเปิดบริษัทมาแค่ปี 2023 เอง
เอาเร็วมากเลย
เร็วมากปีกว่าๆเองนะครับ OpenAI เนี่ยเขาจริงกว่าจะเห็น commercial เนี่ยใช้เวลานานกว่านั้น ครับ อันนี้เนี่ยเราเห็นสั้นมากนะครับเขาก็ใช้เวลาในการ go จนถึงไวรัลเป็นวงกว้างในเวลาสั้นๆครับผม โดยที่บริษัทแม่ของเขานะครับชื่อว่า High Flyer แปลกมากก็คือเป็นบริษัทลงทุนเป็น hedge fund
อ่ะนะ
เป็นบริษัทแบบ financial เลยครับซึ่ง financial เนี่ย to be fair เขาใช้พวก compute เยอะ ทำ AI พยายาม predict พวกนี้เยอะอยู่ก่อนแล้วครับเขาก็ไม่จะเราแม้จะบอกว่าเฮ้ยมันแปลกๆแต่ว่าจริงๆแล้วเขามี common บางอย่างอยู่
วงการ financial น่าจะเป็นแบบว่าบริษัทที่แบบใช้บอทใช้เทรดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับพยายาม predict หุ้นราคาวันพรุ่งนี้นาทีต่อนาทีเป็นอย่างไรเลยครับ เขาก็ทำเรื่องนั้นพวกนั้นอยู่แล้วเขาก็ เปิดบริษัทลูกออกมาแล้วมาทำเรื่องนี้ครับผมซึ่งก็เชื่อกันว่าบริษัท High Flyer เนี่ย ระดมซื้อ GPU ไปเยอะมาก ครับน่าจะเป็นหลายหมื่นตัวอยู่ครับ
ก่อนที่จะโดนแบนใช่ไหมฮะ
ก่อนที่จะโดนแบนแล้วก็หลังจะโดนแบนก็ยังซื้อไม่หยุด
อืม
ครับซึ่งเป็นประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วยว่า คนเนี่ยตื่นเต้นราคาหุ้น NVIDIA เนี่ยจากข่าว DeepSeek เนี่ยครับใครถือ NVIDIA ไว้ตอนนี้ก็จะซีดๆหน่อยนึง <laughs> นะครับเพราะว่าหุ้น NVIDIA ตกมากแต่ว่าก็ทุกคนก็งงว่าแต่จริงๆแล้วเขาใช้ NVIDIA เยอะมากเลยนะ
นั่นสิฮะ
นี่ครับก็เกิดอะไรขึ้นครับผม อันนี้เล่าถึงประวัติเขามานะครับแล้วจริงๆเขาก็ออกโมเดลมาเรื่อยๆตัวผมเองเนี่ยตามข่าวเขามาอยู่สักพักหนึ่งนะครับเขาก็เป็นบริษัทที่ทำโมเดลใหม่ๆแล้วก็ Open Source ออกมาแต่ผมก็เขียนแล้วก็ไม่ค่อยมีใครอ่าน
อ่า
ครับอยู่พักหนึ่งแล้ว
เหมือนไม่รู้ว่า Open Source แล้วยังไงเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไร
แล้วเอาให้ to be fair ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีบริษัทจำนวนมากเนี่ยที่ Open Source เหมือนกัน
อืม
ชนะแซงกันไปแซงกันมานี่หน่อย ครับคือจังหวะที่มันแซงกันเนี่ยแม้จะเป็นความก้าวหน้าในทางวิชาการ แต่ว่าในทางคนใช้เนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกชัดเจนขนาดนั้นโดยเฉพาะบริษัทพวกนี้เนี่ยหลายบริษัทเนี่ยไม่ได้มีแอปพลิเคชันให้ไปลองใช้เอง ครับอย่างพวกเราก็จะแบบโหลดโมเดลมาใช้ได้ เราซื้อเครื่องเริ่มอัดแรมกันเต็มมากขึ้นเรื่อยๆครับเริ่มมีปัญหาเรื่องงบประมาณค่าแรม
ใช่ฮะ เริ่มมองแรมเป็นอย่างแรก
อย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยพอเขาไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะตัวเลขมันเก่งกว่า 56% แล้วยังไงต่อแต่ DeepSeek เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันของเขาด้วย
แอปพลิเคชันออกมาเป็นโมเดลเหมือน ChatGPT เลยก็คือมีหน้าจอเว็บใช้
ใช่ครับ
จ่ายตังค์ได้ใช้เลยอะไรเงี้ย
ครับแต่ว่า เขามีมานานแล้วสักพักหนึ่งด้วยผมก็เห็นว่าเขาพยายามแบบก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพยายามตัดราคาค่า API ครับด้วยการว่าเขาขาย API ถูกกว่า ครับมีความใจดีหลายอย่างในความเป็นมวยรองเช่นอันนี้พูดเทคนิคก็คือมีเรื่องของการทำ context caching ก็คือเราบอกว่า ใส่คำถามแรก5บาท คำถามต่อไปส่วนที่ caching ไว้ไม่คิดตังค์ คำถามต่อไปคิดแค่5สตางค์ อีกคำถามหนึ่งตัวคำถามแรกก็โดน caching ไว้เพราะฉะนั้นเราก็คิดอีก5สตางค์ไปเรื่อยๆเราถามได้ไม่หยุดเนี่ย
ก็ใจดีมากนะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นเจ้าอื่นถ้าทุกเจ้ามีหมด แต่ถ้าเจ้าอื่นเนี่ยครับเขาบอกว่าเราต้องบอกเองว่าจะ cache ไปนานเท่าไหร่ และเสียค่า cache ก็
แต่อันนี้คือระดับใน API ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหน้าจอแชทมัน
หน้าจอแชทเขาไม่ให้เราปรับเลยครับเขาเป็นเรื่องเขาเองซึ่งผมก็เชื่อว่าจริงเขาทำไว้เพื่อหน้าจอแชทของเขา แต่ในแง่ของเราใช้เป็น API เนี่ยก็คือ ตัว DeepSeek เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็น API เนี่ยเขา cache ให้อัตโนมัติ
อ๋อ
แล้วบอกว่าแต่เขาไม่การันตีนะครับแต่ว่าถ้า cache ได้เราจะถูกลงเอง ก็เป็น ผู้ให้บริการอันใจดีตอนนี้ก่อนที่จะเจอ DeepSeek เนี่ยไม่ใช้โมเดลอะไรบ้างครับ
ก็ใช้ตัว O1 O มินิไม่ใช่มินิเอ๊ะอันนั้น
ใช้
O1 ป่ะ
ใช่ใช้มาจากไหนครับ
ก็จาก M ใช้ของฟรีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของฟรีใช้ของบริษัท
นะ เขาบริษัท
ก็เก่งใช้ได้ครับ
อืม อืม
ก็ตอนนี้ลอง plug in ตัว scene ของ VS Code อยู่อีกตัวหนึ่ง
อืม
มันเป็นลักษณะของ Plan and Act
อืม
ก็คือจะ planning ก่อนแล้วค่อยไป act ก็คือคล้ายๆเป็น agent ก็คือคอย
อืม
execute code ตามระดับของที่เรา plan ไว้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ใช้ดีแต่รู้สึกมันจะกินโทเค็นอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งอย่าง Reason Model เนี่ยเราเห็นตัวแรกเนี่ยน่าจะเป็น O1
ครับ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นเป็นอาจจะมีงานวิจัยอยู่ก่อนหน้านั้นเราไม่ค่อยเห็นแต่ว่า O1 เนี่ยของ OpenAI เปิดมาก็คือเราเห็นใช้งานได้เลย ซึ่งตอนนี้ถ้าจะใช้เนี่ยต้องเป็น Account Pro 200 เหรียญ200 เหรียญแล้ว OpenAI ยังบอกว่ายังไม่กำไรเลย
<laughs> ใช่ โหดมาก
เดือนละ 7,000 แล้วอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็เป็นตัวนั้นเป็นตัวแรกที่โผล่ขึ้นมาในตลาดแต่ว่าที่เราเห็นนะครับถ้าไม่เคยเล่นก็จะพบว่ามันจะไม่ตอบเฉย ครับเวลาใส่คำถามไปมิใส่คำถามไปอย่างนึงเนี่ยมันจะมีบล็อกที่มันซ่อนไว้ ขึ้นมาอยู่ว่าขอคิดก่อน
เออจริงๆอันนี้เจอน่าสนใจก็คือว่า ถ้าเป็น ChatGPT ถ้าถามเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะคิดเป็นภาษาไทย แต่ว่าพอถามกับ DeepSeek มันจะคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วตอบเป็นภาษาไทย
คิดเป็นภาษาอะไรเนี่ยเป็นความซับซ้อนมาก หลายคำถามผมถามพวก O1 หรือว่าถามพวก Gemini Thinking ตอนนี้มี3ยี่ห้อหลักๆที่เราเห็นใช้งานกันอยู่นะครับ Gemini Thinking เนี่ย เราถามภาษาไทยก็มักจะตอบมักจะคิดภาษาอังกฤษ เป็นฝรั่งมาDeepSeek เนี่ยผมเจอบางทีก็คิดภาษาอังกฤษ บางทีคิดผสมจีน
อ่ะยังไม่
นะ
แต่ก็เข้าใจได้
ครับเข้าใจว่าข้อมูลที่ train มันคงเป็นอย่างนั้นคงมีอย่างนั้นอยู่นะครับแต่ว่าแต่แปลกดีคือมันเหมือนไม่คิดภาษาเดียว
อืม นะฮะ
ตลอดเวลาแต่โมเดลพวกกลุ่ม Reason Model เนี่ยก็เป็นแนวทางประมาณนี้เลยคือแยกระหว่างส่วนที่มันคิด
ครับ
กับส่วนที่มันตอบเราจริงๆเล่าให้ฟังเล่าย้อนความไปหน่อยก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมี ChatGPT ซ้ำไปเนี่ยครับ มันมีคนพบมานานแล้วว่าเวลาที่เราถาม AI ที่เป็น Large Language Model เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ถามถ้าเราถามแล้วเราบอกเราเพิ่ม prompt เข้าไป เพิ่มเข้าไปใน prompt เลย ว่าให้ค่อยๆคิดแล้วค่อยตอบ
อืมคือพูดแบบประโยคนี้เลย
ใช่ใช่ใช่บอกว่าคิดเป็นขั้นๆแล้วค่อยตอบ คำตอบสุดท้ายจะดีขึ้น
อืมอืม
โดยเราไม่ต้องทำอะไรเลยคือโมเดลเดิมเลยเราบอกว่าใช่ว่าเราบอกว่า ให้ถามปัญหาชาวอย่างเงี้ยครับว่าวันนี้มีไข่2ฟองเมื่อวานให้เพื่อนไป3ฟองพรุ่งนี้มีไข่กี่ฟองคำถามเราจะงงๆหน่อยนึงแต่ว่า ถ้าเราไปถามแล้วเราโมเดลเนี่ยตัวใหญ่หลายครั้งมันตอบผิดเพราะว่ามันเอ้ยตกลงมันมีไข่กี่ฟองแต่ว่าถ้าเราบอกมันว่าค่อยๆคิด
อืม
แสดงแล้วก็ตอบวิธีคิดออกมาทีละขั้น มันจะตอบได้ดีขึ้น ยังมีผิดอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตอบได้ดีขึ้นครับ ซึ่ง DeepSeek เนี่ยครับเวลาเขาที่เขาใช้ Reason Model ได้เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยครับเขาบอกว่าเขามี Dataset ที่มีการใช้วิธีทำไว้อย่างดีแล้ว เป็นคุณภาพสูง
อืมเอ้ยอันนี้แอบน่าสงสัย
อืม
ปกติแล้วData มันก็อาจจะดึงมาจาก scrape มาจากเน็ตนู่นนี่นั่นซึ่งมันจะไม่มีวิธีทำแน่ๆซึ่งแสดงว่าอันนี้คือเขาต้องใช้คนเตรียม
อืม ใช่ครับ อันนี้เป็นคำถามครับDeepSeek แม้ว่าจะเปิดตัวโมเดลให้โหลด แต่เขาไม่ได้เปิดตัวชุดข้อมูล
อ่า
อย่างวันที่เราคุยกันเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยทาง Hugging Face ซึ่งเป็น Community AI ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ เขาก็บอกแล้วว่าเขาจะพยายาม reproduce
อืม
คือ DeepSeek เขาก็บอกวิธีทำเนี่ยไว้เบื้องต้น
อ่า
เป็นโมเดลใหญ่ๆเขา มีชุดข้อมูลของการให้เหตุผลในการตอบเอาไว้ แต่เขาไม่เปิดข้อมูลชุดนั้น แล้วเขามาฝึกใช้ AI ที่เป็นโมเดลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็น Qwen ไม่ว่าจะเป็น Llama
อ่า
เอามาฝึกแล้วบอกว่าจงตอบโดยใช้ให้เหตุผลเหมือนกัน ถ้าให้เหตุผลไม่ดีก็จะลงโทษโมเดลมัน
อืม
ให้ผลดีขึ้นตรงใกล้ใกล้เคียงก็จะให้รางวัลอย่างเงี้ยครับเป็น reward model แต่ไม่มีใครเห็นชุดข้อมูลชุดนี้ พอไม่มีใครเห็นชุดข้อมูลเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า อย่างนั้นแล้วเราจะทำชุดข้อมูลคล้ายๆกัน ขึ้นมาใหม่
อ๋อเผื่อไว้ให้คนอื่น train ได้ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าเขาก็พูดถึงว่าถ้าเรามีชุดข้อมูลแบบเดียวกันแล้ว เราสามารถปรับวิธีได้ ปรับไปใช้โดเมนอื่นได้ แต่ว่าถ้าใครไปลองอ่านก็จะพบว่ามันย้วยมาก <laughs> ซึ่งเจอปัญหา DeepSeek เขาก็รายงานปัญหาครับว่าบางทีมันคิดไม่หยุด
อ่า
ติด loop ไปเลยอะไรเงี้ยครับ ออกไม่ได้ไม่ใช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 ่ติด
อ๋อเหรอมันติดลบได้ด้วย
loop แบบว่าออกไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ
เอ๊ะอันนี้ผมไม่เคยอาจจะไม่อยู่ใน field นี้มากมากนักแต่ว่าเวลา thinking เนี่ย มันเป็นการโยนเข้าโมเดลแล้วเอา result มาโยน
ใช่
เป็น loop เนี่ย
ใช่
อ๋อ
ซึ่งปกติก็คือLarge Language Model ทุกตัวในโลกอะครับ มันคือแนวทางเดียวกันหมด ก็คือเวลาใส่ prompt เข้าไป มันตอบออกมา แล้วมันก็ predict มันก็จะรู้ว่าตัวเองเนี่ย predict คำอะไรไว้แล้ว แล้วก็จะ predict คำต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆครับ
อ่าอันนั้น เข้าใจแต่ว่า reason ก็คือใช้หลักการเดียวกันแต่ว่าเป็นลักษณะในลักษณะของ reason
ใช่ฮะเป็น
อ๋อ
สิ่งที่โมเดล Reason Model เนี่ยที่เขาบอกก็คือ ได้คำถามได้คำสั่ง มันจะเริ่ม phase think ก็คือมันจะ predict token ที่เป็น think แล้วก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยไม่นับเป็นคำตอบเพราะฉะนั้นแล้วฉันคิดไหนก็ได้
อ่า
ก็จะคิดโน่นคิดนี่คิดซ้ายคิดขวาตอบอย่างนั้นดีไหมนะยังไม่ดีหรือว่าควรเพิ่มตัวเลือกอะไรในก่อนจะตอบบ้างแล้วค่อยเลือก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 จนมั่นใจแล้ว ก็ค่อยจบ phase think เราค่อยจากนี้คือคำตอบอย่างเงี้ย
อ่า
ครับถ้าใครไปซื้อ API เนี่ยครับ ที่เป็น Cloud Provider จะเห็นเลยจะเห็น tag think
อืม
คือเวลาตอบมันก็ไหลออกมาเป็นคำตอบเลยเป็นชุดเดียวกัน แต่ว่ามี tag think กับปิดเป็นเหมือน XML อย่างเงี้ยนะครับแล้วค่อยเป็นเจอเป็นคำตอบในทีแต่ถ้าเป็น UI ในแอปแชทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเขาจะซ่อนไว้เพราะมันยาว
แล้วเขานับไอ้ ติ้งเป็นราคาได้ไหม <laughs> แน่
<laughs> อันนี้ เป็นประเด็นครับ เพราะว่ามันใช้ CPU เหมือนกันใช้ GPU เหมือนกันครับ
แล้วมันมีโอกาสคิดไม่หยุดด้วยนะ
ผมเข้าใจว่าถ้าของจริงเนี่ยน่าจะมีเบรกกันหมด
อ่าก็คือมี
น่าจะมี limit
limit นะ
ครับซึ่งอย่างประเด็นนี้นะครับก็คือกลับมาเรื่องของ DeepSeek ด้วยความที่มันค่อยๆคิดเนี่ยคุณภาพมันดีมากนะหลายคนอาจจะใช้แล้วก็ตื่นเต้น
อ่าก็ประทับใจอยู่นะ
ใช่ครับ ซึ่ง ในแง่ของการ benchmark เนี่ยคะแนน benchmark เนี่ยเข้าจริงแล้วไม่ได้ดีกว่า O1 ชัดเจน
อืม
ชนะบางทดสอบ
ครับ
แต่ว่าจุดที่ชนะก็ใกล้เคียงมาก ปัญหาใหญ่คือ O1 มันคิดตังค์
อ่า
อันนี้เรามาพูดถึง section สุดท้ายว่าทำไมคนตื่นเต้นกับ DeepSeek นะครับ โมเดล AI ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก เราเห็น แซงกันแต่ละยี่ห้อแซงกันไปแซงกันมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับจากรับจากช่วงแรกที่ OpenAI เขาชนะขาดค่อนข้างขาดในช่วงแรก แต่ปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยมีผมมองว่ามี 2-3 ประเด็นก็คือข้อแรกเลยคือ DeepSeek บริษัทจีน
อืม
ซึ่งบริษัทจีนเนี่ยเข้าจริงแล้ว large language model เนี่ยจากฝั่งจีนเนี่ยดีๆหลายอันมาก
อ่า
อันนึงที่เราพูดถึงแล้วอันนึงที่ผมอยากพูดถึงก็คือ Alibaba Cloud
อืม
ซึ่งเป็นใช้โมเดล Qwen
อ่า
ครับผมจำได้เลยว่าโมเดล Qwen เนี่ย ตอนเขาออกมาแล้ว Open Source เนี่ย เขาออกมาช่วงเดียวกับ Llama นะครับคะแนนทดสอบอาจจะไม่ต่างกันมาก แต่เขาให้ความสำคัญกับภาษาในกลุ่ม Southeast Asia มากกว่า
อืม
โดมเองในทีม AI Lab เนี่ยตอนที่ benchmark ที่เป็นจุดทดสอบภาษาไทยภายในเนี่ยก็เจอเลยว่าเอ้ยมันดีกว่า
ตอบดีอ่ะ
ดีกว่าชัดเลยครับ ครับ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ตื่นค่อนข้างตื่นเต้น กันครับ แต่ปรากฏว่าพอเป็น DeepSeek เนี่ย มันไม่ใช่แค่ชนะในแง่ของ local ภาษา local เท่านั้น แต่ว่าชนะ benchmark global เลย
อ่า
นะก็เลยเป็นฝั่งจีนที่ชนะตัวแรกๆครับผม อีกข้อหนึ่งที่เขาพูดมาก็คือค่าฝึก6ล้านเหรียญ
จริงนะ
น่าจะจริงน่าจะจริงน่าจะจริงนะครับแต่คนเข้าใจผิดเยอะ
มี star แล้ว
คนเข้าใจผิดเยอะก็คือเวลาเราพูดถึงค่าฝึกเนี่ย ไม่ใช่ค่าเครื่องที่เอามาฝึก
อ่า โอเค
คือไม่ใช่ว่านิกบอกผมว่าค่าฝึก200 ล้านบาท
อืม
ไม่ใช่ว่าไปซื้อเครื่องมา200 ล้าน แล้วมาฝึก แต่เป็นค่าเช่าคลาวด์200 ล้าน
อ่าก็คือค่าไฟ
ค่าไฟค่าอะไรค่า GPU นะครับอย่างตอนนี้เนี่ย GPU อย่างพวก H100 เนี่ย ตัวหนึ่งน่าจะ3ดอลลาร์ถึง5ดอลลาร์อะไรแถวนั้นเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าก็คือเป็นค่าใช้งานในชั่วโมงนั้นๆ ซึ่งเป็นค่าฝึกของโมเดลเวอร์ชันนี้เท่านั้น
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาฝึกพวกนี้เนี่ย เวลาเขาเปิดเผยเวลางานวิจัยเนี่ยเป็นเรื่องปกติก็คือคุณทำไปแล้ว100รอบ fail หมด 99 รอบ รอบเดียวคุณดีขึ้น
ตีพิมพ์
ตีพิมพ์เรียนจบโทแล้วเย้อะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเรา fail มาแล้ว 99 รอบอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้ว บริษัทเขาเนี่ยก็คือรอบนี้ที่เขาเปิดเผยเนี่ยค่าฝึกมา200ล้านบาท พอเขาออกมาอย่างเงี้ยก็มีคนไปตีความว่าเฮ้ยของเขาเนี่ยโอ้ OpenAI ใช้ได้ทุนไปต้องเป็นหมื่นล้านเลยนะครับเขา ใช้ทำไมฝึกไม่ได้ยังแพ้เขาเลยอะไรเงี้ย แต่ก็มีคนออกมาบอกนัง Anthropic ก็ออกมาพูดบอกว่าเฮ้ยค่าฝึกแต่ละโมเดลเนี่ย คือคุณฝึกทีหลังเนี่ย efficiency มันดีขึ้น คุณใช้ชิปรุ่นใหม่กว่า มันดีขึ้นอยู่แล้ว กับอีกข้อหนึ่งก็คือ โมเดลที่เขาใช้อย่าง Anthropic ใช้เนี่ยครับเขาก็พูดมาบอกว่าอยู่ที่ระดับ8หลัก เวลาบริษัทเขาได้ทุนไปพันล้านพันล้าน2,000ล้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไปฝึกรอบเดียวเสร็จ
เขาต้องเก็บตังค์ไว้ด้วยฝึกรอบถัดไป
เออใช่ครับหรือว่าโมเดลที่เขาเปิดมาเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาฝึกใช้ไป10ล้าน แต่จริงแล้วเขาฝึกแล้ว fail ลองเทคนิคใหม่แล้ว fail ไปแล้ว10รอบอะไรเงี้ยครับเขาก็ใช้ตรงนั้นไป ซึ่ง DeepSeek เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาทำอยู่ข้างในแล้วกี่รอบ
ซึ่งราคานี้ก็ไม่ได้รวม execute ให้บริการด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ เป็นค่าฝึกอย่างเดียว
อ่า
ครับ อันประเด็นที่มิกพูดเนี่ยก็มียานเลอคุณของ Meta เลยครับก็มาพูดบอกว่า GPU ส่วนใหญ่ที่เขาไปซื้อกันไปเนี่ย ไปซื้อไปเพื่อ run
แสดงว่าฝึกนี่มันเป็น CPU อีกล็อตหนึ่ง
ก็มันก็ GPU คล้ายๆกันแหละครับ แต่ว่ามันเป็นพอมันเป็น cloud อ่ะคุณจะใช้ฝั่งไหนมากกว่ากันอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าใช้ทั้งคู่
อืม
ก็จะมีคนบอกว่าอย่าง DeepSeek เนี่ย จะมีคนเข้าใจผิดว่าใช้ชิปจีน
อืม
ซึ่งมีชิปของ Ascend ของหัวเว่ยที่ของฝั่งหัวเว่ยที่เขาใช้อยู่ประสิทธิภาพค่อนข้างน่าประทับใจ แต่ยังตามหลังอยู่ แต่ว่าเริ่มไล่เข้ามาแล้วในช่วงหลังๆนะครับ แต่ว่าตัวของ DeepSeek เนี่ยเขาจะใช้เขาก็บอกเลยว่าเขาใช้ H8 H800
ก็คือตัวรองหรือเปล่า
ตัวโดน nerf
อ่า
<laughs>
อ่าฮะ
ตัวโดนอเมริกา policy ของอเมริกา nerf ไปแล้วก็คือเขามี rule set ก้อนหนึ่งว่า ประสิทธิภาพดีเกินนี้ไม่ให้ส่งออกไปจีน ซึ่งชิป H100 เนี่ยมันดีกว่านั้น
อืม
สิ่งที่NVIDIA ทำก็คือโอเค งั้นเราก็ disable โน่นนี่ตัดซ้ายตัดขวา เพื่อให้มันไปตามกฎข้อนี้แล้วค่อยส่งไป
อ๋อมันคือมันเป็น China Edition ด้วย
ใช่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 คือเลข800คือ China Edition เลย
อืม
ผมก็คุ้นๆว่ามี A800 ด้วยนะคือออกรุ่นใหม่มาทีก็ nerf มันลงไปทีหนึ่งเพื่อให้มันเป็น
คือมันคือชิปตัวเดียวกับ A100 มา
ไม่ชัวร์ครับอันนี้เราไม่รู้ข้างในอาจจะเป็นตัวเดียวกันแล้วเอาเลเซอร์ยิงติ้ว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 ก็ไปก็เป็นได้
คอลงอะไรประมาณ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับอันแต่นี้เราไม่รู้แหละหรือว่าเขาทำใหม่เลยเมื่อตลาดจีน แต่ว่าแพ็กเกจออกมาเนี่ยก็คือเป็นตัว 800 อยู่ข้างในครับผมแต่อย่างที่มิกคุยเมื่อกี้เนี่ยแล้วคนต้องการ GPU น้อยลงไหมครับ
ผมว่ายิ่งมีเท่าไหร่ยิ่งดีหรือเปล่า
ใช่ปะ
ใช่
อันนี้ผมก็เถียงกับคนในเน็ตเหมือนกันว่าแบบโอเคเทคนิคตอนนี้มันก็ดีมากนะคุณใช้ 50คุณใช้5ล้านเหรียญแล้วมันฝึกได้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าคุณเป็น OpenAI ทำไมคุณจะไม่เอาเทคนิคแบบนี้ไปฝึกกับ GPU เต็มเต็มสูบ
ใช่
สาดเข้าไปเลย50ล้าน
แล้วก็มันเป็นอย่างตัวโมเดลเป็น Open Source ด้วยมันไม่มีเหตุผลที่คนจะไม่เอาโมเดล Open Source ไปต่อยอด แล้วก็ต้องการ CPU ที่เอ้ย GPU ที่ใหญ่ขนาด
อืมครับ
มากๆเรื่อย
ตัวผมเองเนี่ยมองในฝั่งการใช้งานในฝั่ง run คือ พอมันดีขึ้นเนี่ยครับเราเสพติดความแม่นยำอย่างตอนนี้ทุกวันนี้เราใช้เขียนโปรแกรมอย่างนี้ครับมันจะผิดลืม import ลืม import ประกาศตัวแปรขาดพลาดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ใช้
ๆเราซ่อมได้
แก้เองก็ได้มานั่งแก้มือเอาแต่พอโมเดลพวก thinking เนี่ยมันผิดน้อยลงแล้วเราจะเริ่มหงุดหงิดกับโมเดลที่มันผิดมากผิดเท่าเดิม ทำไมเรื่องง่ายๆแค่นี้มันทำไม่ได้ <laughs> ครับ ซึ่งแต่ว่าโมเดล thinking เนี่ยข้อเสียมากๆก็คือมันยาว
อ่า
ครับผมเองเจอพอใส่โจทย์ซับซ้อนหน่อยนึงเข้าไปเนี่ยมันคิดแบบคิดยาวมาก ก็ยังนั่งคิดในใจว่าจ่ายค่า API จริงๆเนี่ย มันกี่ตังค์มา
คือถ้าใช้เพื่องานแบบใช้แล้วจบไปมันโอเคแต่ว่าถ้ามันใช้เป็น long run ที่ run ในไปฝังในตัวใน flow หนึ่งของ business แล้วเนี่ยน่าสนใจว่ามันจะ
เพราะว่าเวลามันคิด แสนโทเค็น ครับ คือของเดิมเนี่ยผมว่ามันถูกแล้วถ้าเกิดโมเดลในช่วงปีที่ผ่านมามันถูกมากไม่ถึงดอลลาร์ต่อล้านโทเค็นแล้วเวลาเรามาประมวลผลบางอย่างเนี่ยโอ้โหล้านโทเค็นเนี่ย มันเยอะมากเลยนะ
ใช้ยังไง
ใช้ยังไงจะหมดมีข้อสองข้อคือโมเดลส่วนมากเนี่ย
ก็ไม่หมด
output แพงกว่า input หลายเท่า
อืม
ครับ ซึ่งไอ้ thinking เนี่ยมันนับเป็น output
ซึ่งเยอะกว่า input ไปมหาศาลมาก
ถามไปติ้วเดียว ซัดยาวเลยนะครับผมซึ่งก็ น่าจะเป็นเหตุผลว่าเราน่าจะใช้ GPU กัน หนักหน่วง ต่อไป
ๆเพราะยังไงผมว่าน้อยที่สุดก็ต้องมีคนอยาก run local ด้วย
ใช่ครับ แล้วรันยาวขึ้นด้วยคืออย่างเมื่อก่อนเงี้ยเราว่า สมมติเราทำแชทบอทภายใน ก็มี input ก็คือคำถาม user เป็นอะไรไปนั่ง search เอกสารประกอบมา5หน้ากระดาษ หมื่นตัวอักษร แล้วก็ตอบ output ผมว่าตอบ output นี่ใช้สั้นมากเมื่อก่อนก็จะแบบ1,000 ตัวอักษร ตอนนี้นี่มันคิดไปแสนหนึ่ง <laughs> คิดไปแสนหนึ่งรับเป็น GPU time เนี่ยคือนับผมว่านับบางทีขึ้นถึงนาที
อืมใช่เพราะมันก็ติ้งนี่
ถึงแล้วมันไม่ปล่อยใครเลยนะคือนาทีนั้นทั้งนาทีเนี่ยมันไม่ปล่อยให้ใครเลยคนอื่นตอบเข้าคิวไป ถ้าใช้ทั้งบริษัท จะเริ่มแย่งกันแหละ
จริง
อันนี้ก็เป็นประเด็นถึงโมเดล DeepSeek นะครับที่เป็นไวรัลในตอนนี้นะครับถ้าใครติดดอยหุ้นบางตัวอยู่ก็ดิ้งไว้ <laughs> เราไม่สามารถแนะนำหุ้นได้แต่ว่า ในความเชื่อของในเทคนิคเราจะเชื่อว่ามีการ consumption เยอะขึ้น
อืมใช่
ครับ
ยิ่งพัฒนามันยิ่งใช้เยอะ
ใช่ครับ
มันจะถูก adoption ไปเยอะ
แต่แน่นอนว่าคำว่าใช้งานเนี่ยก็มีคนที่ทำชิปที่เพื่อการรันอย่างเดียวโดยเฉพาะออกมาในตลาดหลายอันก็เป็นการแข่งขันเป็นอีกตลาดหนึ่งที่จะมีการแข่งขันกันเยอะ ครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะระยะยาวต่อไปก็เป็นประเด็นของเปิดปีมานะครับในความตื่นเต้นของวงการ IT นะครับผมถึง AI ที่ชื่อว่า DeepSeek นะครับ เราปีนี้เราเปิดตัวอย่างตื่นเต้นผมว่าตื่นเต้นพอๆกับตอน ChatGPT เปิดตัวใน2ปีก่อนเลยนะครับก็น่าจะเป็นปีที่เราเห็นความตื่นเต้นอย่างนี้อีกไปเรื่อยๆทั้งปีครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ Tech Forward นะครับแล้วก็ในปีนี้ก็เราจะมาติดตามด้วยกันนะครับว่าวงการ IT มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ๆใช่
ครับผมวันนี้สวัสดีครับครับ